สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันเป็นวันพุธใช่ไหมลูก เป็นวันพุธที่ ยี่สิบสอง เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ วันนี้เจอกันเป็นชั่วโมงที่เท่าไหร่แล้ว อ่ะชั่วโมงที่สองแล้วนะคะ ชั่วโมงเมื่อกี้เรียนอะไรมาคะ เรียนคณิตศาสตร์ใช่หรือเปล่า อ่าชั่วโมงที่สองนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เด็กๆไม่ต้องงงนะคะว่าทำไมครูป๊อปถึงย้ายจากวันอังคารมาอยู่วันพุธ ก็เพราะว่าคุณครูอยากให้เกิดความต่อเนื่องของรายวิชานะคะ วันจันทร์เราเรียนวิทยาศาสตร์แล้วใช่ไหมอ่าวันอังคารครูป๊อปก็เลยอยากให้เรียนวิทยาศาสตร์ต่อกันเลย ก็เลยเอาวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยมาเรียนในวันพุธแทนนะคะ สลับสับเปลี่ยนไม่เป็นไรนะคะ สุดท้ายก็ได้เรียนทุกวิชาเหมือนเดิมเนาะ อ่าวันนี้มาเจอกันในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เราจะมา ขึ้นเรื่องใหม่กันหลังจากที่เมื่อชั่วโมงที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ในวิชาประวัติศาสตร์เราได้สอบเกี่ยวกับท้ายเรื่องแล้วนะคะ เกี่ยวกับช่วงเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องใหม่ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ เรื่องใหม่ที่เราจะเรียนกันวันนี้ คือเรื่องวิธีการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว เด็กๆเคยสงสัยไหมคะว่า เราเกิดวันที่เท่าไหร่นะ เราเกิดที่ไหนอ่ะ แล้วเรามีญาติพี่น้องเป็นใครบ้าง เออเคยสงสัยหรือเปล่า บางคนอาจจะรู้อยู่แล้ว เพราะมีคุณพ่อคุณแม่เคยเล่าให้ฟังถูกไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนี้กัน บางคนก็จะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าฉันเป็นใครมาจากไหนนะคะ เอาไปเริ่มกันเลย ทีนี้ดูจุดประสงค์ก่อน จุดประสงค์ที่เรียนเรื่องนี้นะคะ เด็กๆทุกคนเนี่ยจะต้องอธิบายวิธีการสืบค้นประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวได้ โอเคไหม เมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องสามารถอธิบายวิธีการสืบค้นว่าตัวเองเนี่ย ไปได้ข้อมูลว่าหนูอ่ะเกิดที่ไหน ชื่ออะไรเป็นคนจังหวัดอะไรที่อยู่อยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยไปสืบค้นมาได้ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกครูป๊อปได้นะอ่าโอเคค่ะ ประวัติอ่าคำนี้อ่านว่าประวัตินะคะ เห็นไหมตรงนี้ครูป๊อปเขียนวงเล็บเป็นคำอ่านให้ด้วย ปรอะ ประ หอวอะดอวัด นะคะ ประวัติเขียนแบบนี้นะ แต่คำอ่าน คุณครูป๊อปเขียนคำอ่านให้ด้วยเฉยๆนะคะ ประวัติคืออะไรเด็กๆเคยได้ยินคำว่าประวัติไหมคะ ประวัติเกี่ยวกับตัวฉัน ประวัติของโรงเรียน แบบนี้เคยได้ยินหรือเปล่า คำว่าประวัตินะคะ ก็คือเรื่องราวว่าด้วยความเป็นไปของคน หรือสถานที่ หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่างเช่น ประวัติศรีปราชญ์ ประวัติวัดมหาธาตุ ประวัติโรงเรียนสุขวิทยากรนะคะ ประวัติของตัวคุณครูป๊อปอ่าเพราะฉะนั้นนะคะ ประวัติก็คือความเป็นไปเป็นมานะคะ อ่ามาดู ทีนี้เกี่ยวกับตัวเราล่ะ ข้อมูลที่เราควรทราบก็จะต้องมีวันเดือนปีเกิด ไหนใครรู้ว่าตัวเองเกิดวันอะไร เดือนอะไร ปีอะไร มีหรือเปล่า คุณครูป๊อปจำได้นะ อย่างเช่นคุณครูป๊อปก็จะเกิดวัน วันที่ยี่สิบหกอ่ะวันพุธที่ยี่สิบหกเดือนกุมภาพันธ์ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบโหนานมากเลยนะคะ วันเดือนปีเกิด ส่วนอายุ อายุตอนนี้เด็กๆอายุเท่าไหร่กันคะ คุณครูป๊อปไม่ขอบอกแล้วว่าตัวเองอายุเท่าไหร่ โอเคเนาะ ที่อยู่อยู่ที่ไหน รู้จักหรือเปล่าที่อยู่ของตัวเอง อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ อยู่บ้านอะไร ตำบลอะไร อำเภอ จังหวัด รู้หรือเปล่าเอ่ย เห็นไหมมีช่วงหนึ่งที่ตอนเรามาโรงเรียนนะคะ ตอนที่เกิดโควิดนะคะ คุณครูก็จะถามนะคะว่าเด็กๆเนี่ยอยู่อยู่ที่ไหน อยู่บ้านอะไร อยู่ตำบลอะไร บางคนก็ตอบได้ แต่บางคนก็ตอบไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรียนเรื่องนี้จบแล้วเด็กๆจะต้องตอบได้ โอเคไหม ต่อไปข้อมูลที่ควรทราบก็คือข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวของเรานี่แหละนะคะ อ่าหรือจะรวมไปถึงข้อมูลของญาติพี่น้องนะคะ มีญาติพี่น้องกี่คนนะคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายชื่ออะไรบ้างจำได้ไหมคะ รู้หรือเปล่าเอ่ย ทีนี้มาดูวิธีการสืบค้นนะคะ เราจะไปรู้ได้ยังไงล่ะว่าข้อมูลของเราและครอบครัวของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วจะไปดูได้จากที่ไหน หนึ่งคือดูจากสูติบัตรอ่าสูติบัตร สองดูได้จากสำเนาทะเบียนบ้าน สามดูได้จากบัตรประจำตัวประชาชนตอนนี้เด็กๆยังไม่มีนะคะ รออายุเจ็ดขวบก่อนก็จะได้ไปถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนเนาะสี่คือดูได้จากภาพถ่ายค่ะ และห้าดูได้จากสิ่งของเครื่องใช้ หกได้จากการสอบถาม โอเคเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ เราสามารถหาข้อมูลของตัวเองแล้วก็ครอบครัวของเราได้จากหกหลักฐานนี้นะคะ จากหกหลักฐานนี้ก็จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ แม่นยำเนาะไปดูทีละตัวค่ะทีนี้ อ่าวิธีการสืบค้นความเป็นมาของตนเองและครอบครัวนะคะ โดยการสอบถามอาจจะสอบถามจากสมาชิกในครอบครัวอย่างเช่นพ่อแม่ ปู่ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา ถ้าเกิดเราอยากรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของตนเองและครอบครัวของเราเนี่ย ก็ถามสมาชิกในครอบครัวได้นะคะ เพราะว่าสมาชิกในครอบครัวเนี่ยก็จะ มีข้อมูลของเราอยู่แล้วล่ะนะคะ แต่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณน้าคุณอานะคะ ข้อมูลอาจจะไม่เยอะเกี่ยวกับเราเนี่ยเท่าคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ต่อไปนะคะ สืบค้นจากสูติบัตรหรือสำเนาทะเบียนบ้าน ภาพถ่ายแล้วก็สิ่งของต่างๆอ่าใบสูติบัตรเด็กๆเคยเห็นไหมคะคุณครูป๊อปเอามาให้ดูเป็นใบประมาณนี้นะคะ ใบสูติบัตรเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือใบเกิดของเรานั่นเองค่ะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ บอกอะไรบ้างในนี้ บอกข้อมูลของเราทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็ใบสูติบัตรเนี้ยก็มีทุกคนนะคะ เห็นไหมบอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักของเรา บอกว่าตอนที่เราเกิดเนี่ยเราน้ำหนักเท่าไหร่ บอกชื่อพ่อชื่อแม่ของเรานะคะ แล้วก็บอกสถานที่เกิดของเราว่าเราเนี่ยเกิดที่ไหนอ่าใครอยากรู้ไปดูได้นะคะ แล้วก็บอกชื่อนามสกุลของเราด้วย เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าใบสูติบัตรเนี่ยบอกข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับเราเลยนะคะ ใบสูติบัตรเนี่ยเป็นเอกสารทางราชการนะคะ ที่ออกให้เมื่อตอนเราเกิด ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะไปต่อค่ะ สิ่งนี้เรียกว่า สำเนาทะเบียนบ้านนะคะสำเนาทะเบียนบ้านก็เป็นเอกสารทางราชการเหมือนกัน ในสำเนาทะเบียนบ้านก็จะบอก เกี่ยวกับ ข้อมูลนะคะว่าที่บ้านของเราเนี่ยมีใครอยู่บ้างในบ้านนี้นะคะ แล้วก็จะบอก เกี่ยวกับชื่อที่อยู่เนาะของคนที่อยู่ในครอบครัวนี้นะคะ ต่อไปคือดูได้จากภาพถ่ายนะคะ ภาพถ่ายก็จะทำให้เราเห็นชีวิตในตอนอดีต นะคะ ที่แตกต่างจากเราแล้วก็ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปเห็นไหมตอนเด็กๆนะคะ เด็กๆอาจจะตัวเท่านี้อ่าตัวเท่านี้ใครอยากใครมีรูปตอนตัวเองเด็กๆบ้างส่งมาอวดครูป๊อปได้นะคะ อ่าเห็นไหมคะ ดูได้จากภาพถ่ายแบบนี้ต่อไปคือศึกษาได้จากสิ่งของเครื่องใช้ในครอบครัวนะคะ คุณครูป๊อปยกตัวอย่างมาให้ อย่างเช่นเตารีดแบบใช้ถ่านสมัยก่อนอ่ะไม่มีเตารีดไฟฟ้านะคะ เขาจะใช้ถ่าน ใช้ถ่านที่เราหุงต้มกันนี่แหละนะคะถ่านร้อนๆเนี่ยเอาใส่ไปข้างในเตารีดนี้นะคะหนักมากนะทุกคนคุณครูป๊อปเคยไปยกดูหนักมากแล้วก็จะรีดนะคะรีดผ้าอันนี้คือพัดลมรุ่นเก่าค่ะ แล้วก็ช้อนนะคะสมัยก่อนๆใช้ช้อนสังกะสีสีเขียวๆแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้น สิ่งของเครื่องใช้นะคะก็จะทำให้เรารู้นะคะรู้ประวัติความเป็นมาของสมัยก่อนนะคะทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วจากเตารีดแบบใช้ถ่านก็เป็นยังไงคะ เออใช้ไฟฟ้าแล้วทุกวันนี้ นะคะ อ่ะดูภาพนี้ภาพนี้เป็นภาพการ์ตูนมีเด็กคนนึงกำลังถามคุณพ่อของเขาว่า บ้านเกิดของปู่กับย่าเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะคุณพ่อเขาก็เลยบอกว่าบ้านของปู่อยู่ที่ราชบุรีส่วนย่าเนี่ยอยู่ที่อยุธยา อันนี้ก็คือการสอบถามจากคนในครอบครัวเพื่อให้รู้ประวัติความเป็นมาของครอบครัวของตนเองนะคะ ไปดูคำถามวันนี้มีคำถามมาฝากเด็กๆลองตอบในใจไปกับครูป๊อปนะ อ่าประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัวเนี่ยระหว่างคุณยายกับคุณครูเนี่ย ถามใครดี ถึงจะได้ข้อมูลที่เยอะกว่า อ่าถามคุณยายนะคะถามคนในครอบครัว ต่อไป ระหว่างแม่ค้ากับคุณแม่เนี่ยเราจะถามประวัติความเป็นมาของเราแล้วก็ครอบครัวของเราเนี่ยจะถามจากใคร ติ๊กตอกติ๊กตอก ถามจากใครคะ ถามจากคุณแม่ดีกว่านะคะคุณแม่อาจจะมีข้อมูลน่าจะมีข้อมูลเยอะกว่าแม่ค้านะคะแม่ค้านี่ไม่รู้เป็นใครรู้จักเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ต่อไประหว่างคุณพ่อกับทหาร เด็กๆจะถามใครคะ ถามใครดี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าถามคุณพ่อนะคะถามคุณพ่อคุณพ่อเป็นคนในครอบครัวของเราน่าจะรู้ข้อมูลของตัวเราและก็ครอบครัวของเราดีที่สุด ทีนี้มาถึงงานที่คุณครูป๊อปจะให้ทำในวันนี้เด็กๆก็จะได้ ใบงานรูปร่างหน้าตาแบบนี้ไปนะคะ ให้ทำอะไรนะคะให้นักเรียนเขียนข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของตนเอง พร้อมสำรวจการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของตนเองและครอบครัวโดยระบายสีแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้มีอยู่สองงานในแผ่นเดียวนะคะหนึ่งคือเด็กๆจะต้องบอกเล่าประวัติของตนเองชื่ออะไรนามสกุลอะไรอายุเท่าไหร่ สมาชิกในครอบครัวมีกี่คนนะคะชื่อโรงเรียนชื่อเพื่อนสนิทอ่ามีอยู่ห้าข้อนะที่เด็กๆจะต้องตอบคุณครู ส่วนงานที่สองนะคะงานที่สองนักเรียนสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของตัวเองเนี่ย นักเรียนได้ข้อมูลนี้มาจากไหน ได้มาจากการถามคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่า หรือถามคุณปู่คุณย่า หรือถามคุณตาคุณยายนะคะ นักเรียนถามใครให้นักเรียนระบายสีลงในรูปหัวใจตรงนี้นะคะ สีไหนก็ได้ระบายสวยๆนะคะ สามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ บางคนอาจจะถามคุณพ่อคุณแม่ด้วย หรือบางคนอาจจะถามคุณปู่กับคุณย่าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่สองนี้สามารถตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนะคะ ไปดูตัวอย่างการตอบนะคะ อันนี้คือตัวอย่างการตอบของเด็กหญิงฟ้าใสนะคะ เด็กหญิงฟ้าใสนามสกุลใจงาม เขาอายุเจ็ดปีนะคะ สมาชิกในครอบครัวของเขาเนี่ยมีสี่คน มีพ่อ มีแม่ มีพี่ชาย แล้วก็มีตัวของฟ้าใสนะคะ ชื่อโรงเรียนของเขาคือชื่อโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ ชื่อเพื่อนสนิทของเขาชื่อว่ามะนาว แล้วเขาเนี่ยก็ไปสืบค้นข้อมูลเหล่านี้โดยการถามกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ถามจากตากับยาย เห็นไหมเขาระบายสีรูปหัวใจระบายได้สวยมาก เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องระบายได้สวยแบบนี้ ห้ามระบายออกนอกเส้นนะ โอเคไหมคะอ่ะสำหรับวันนี้ในวิชาประวัติศาสตร์ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปแล้วไม่เข้าใจก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูซ้ำๆได้อีก ถ้าเกิดดูแล้วไม่เข้าใจอีกนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองเนี่ยทักมาสอบถามคุณครูป๊อปได้เช่นเดิมเนาะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ โอเคไหม สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย